ซีน8ช็อต14เทค3
เลือกแค่ของรักไปก็พอ ทั้งบ้านและคอนโดจากอารียา ฟรีเฟอร์นิเจอร์แต่งบ้านพร้อมเครื่องใช้ไฟฟ้าและ Complete Life Set ให้ ครบ จบ เลย จากอารียา